ถ้าพูดถึงพระเอกละครเจ้านะคะ คงไม่มีใครรู้จักเขาคนนี้ ข้าวตูพลพุทธพูนนิน เขาเป็นพระเอกละครพื้นบ้านที่ฮอตฮิตมากๆเลยคนหนึ่ง ใครกันบ้างที่เคยเล่นเป็นนางเอกคู่กับเขาไปดูกัน นางเอกคนแรกของข้าวตูนะคะ นั่นก็คือปูเป้เกษริน เล่นละครคู่กันเรื่องเขยซ่าพ่อตาแสบ ออกอากาศทางช่องจะทิงจา นางเอกคนที่สองนะคะ แก้มกันอมลเป็นนางเอกละครพื้นบ้านคนแรกของข้าวตู เล่นคู่กันเรื่องสี่ยอดกุมาร คนต่อมานะคะ กุ๊กกิ๊กกชกรเล่นคู่กันเรื่องเทพสามฤดู แล้วก็เป็นนางเอกคู่จิ้นด้วย นางเอกคนต่อมาขวัญปิ่นทิพย์เล่นคู่กันเรื่องขวานฟ้าหน้าดำ ลูกตาลสุพิศลาเล่นคู่กันเรื่องขุนแผนแสนสถานออกอากาศทางช่องจะทิงจา มีนวรันพรเล่นคู่กันเรื่องขุนแผนแสนสถานตอนผู้นำทรชน ต่อมาก็ได้เล่นคู่กับมีนวรันพรอีกนะคะ ในเรื่องขุนแผนแสนสถานตอนแรงแค้น ต่อมานะคะเล่นคู่กับพิงค์กมลวรรณนะคะ ละครเรื่องขุนแผนแสนสถานตอนตามสมควร นางเอกก็ยังคงเป็นพิงค์กมลวรรณอยู่นะคะ เล่นคู่กันเรื่องนางสิบสอง จากนั้นเนี่ยก็ไปเล่นคู่กันอีกครั้งในเรื่องพระสุทนมโนลา มาถึงละครธรรมดากันบ้างนะคะ ละครธรรมดาเนี่ยเรื่องนี้เล่นคู่กับนางเอกคู่จิ้นกุ๊กกิ๊กกชกรนะคะ เรื่องชัชชาท้ารัก คนต่อมานะคะ ปันปันภักษิชาเล่นคู่กันเรื่องรหัสริษยา และมาคู่กับกุ๊กกิ๊กกชกรอีกครั้ง ในละครเวทีเรื่องปลาบู่ทอง บนเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ต ต่อมาเป็นเรื่องไกรทองนะคะ fitting แล้วก็บวงสรวงไปหลายปีแล้ว ซึ่งนางเอกเนี่ยวางตัวเป็นกุ๊กกิ๊กกชกร แล้วก็ลูกตาลสุพิศลานะคะ ในอนาคตจะได้ดูกันหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามค่ะ ละครเจ้าในอนาคตอีกหลายปีของข้าวตูนะคะ นั่นก็คือเรื่องเกาะเพชรเจ็ดสี ซึ่งข้าวตูถูกวางตัวให้รับบทสุริยะวงศ์หรือว่าเกาะสีแดงวันอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งมันเป็นข่าวที่หลุดลอดออกมานะคะ แล้วก็ลือมาจากหลายที่ด้วย โอกาสที่จะได้เล่นนั้นสูงไหมคิดว่าสูงนะคะ เพราะว่ามีช่อง YouTube น่ะเอาไปลงแล้วด้วยว่าจะมีการรีเมค ส่วนจะเป็นเรื่องเกาะกายสิทธิ์หรือว่าเกาะเพชรนั้นอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ต้องรอดูประกาศของทางค่ายอีกทีนึง เพราะว่าเรื่องเกาะเพชรแล้วก็เกาะกายสิทธิ์เนี่ยมีความแตกต่างทั้งเนื้อหาแล้วก็ตัวละครด้วย เรื่องเกาะเนี่ยอยู่ใน list รายชื่อที่จะนำมารีเมคใหม่ ซึ่งเขาเนี่ยจะหยิบมาทำตอนไหนอะไรยังไงอันนี้ก็ต้องรอทางค่ายพิจารณาอีกทีนึง ส่วนการวางตัวนักแสดงเนี่ยอันนี้คือเกาะวันอาทิตย์เนี่ยวางตัวข้าวตู แต่ว่าจะได้เล่นไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปในอนาคตค่ะ